สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่ สาม นั่นเองของสัปดาห์ที่ สาม นะครับ โอเค อ่านะครับ วันนี้จะบอกข่าวดีว่าเรา จบบทที่หนึ่งไปแล้วในเมื่อของเมื่อวานนี้จบนี้ของเมื่อวานจบในถึงเรื่องของการหาค่าประมาณ ซึ่งวันนี้เราจะขึ้นบทที่สองเออ ซึ่งครูว่ามันง่ายกว่าเดิมนะ มันง่ายกว่าบทหนึ่งนะ ก็คือบทที่สองชื่อเรื่องว่าการบวกจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนนั่นเอง โอเค นะครับ เรามาดูซิว่ามันจะยากหรือมันจะง่ายกว่ากันอ่าลองมาดูกันเลยครับมาพร้อมกันเลยลูก เออ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดให้หนูฝึกการบวกจำนวนเต็ม โอเค ครูเห็นบางคนน่าจะยิ้มแล้วแหละ โอ้โห ครูเปาสบายมากสำหรับการบวกหนูถนัดเลยใช่ไหมอ่า อ่า วิธีการบวกมียังไงหนึ่งตั้งหลักให้ตรงกันใช่ไหมลูก หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบต้องบวกกับหลักสิบถูกปะเลขโดดหลักหลักร้อยก็ต้องบวกกับหลักร้อยอ่า หลักพันก็ต้องบวกกับหลักพัน หลักหมื่นก็บวกกับหลักหมื่น โอเค ถ้ามีการทดก็ ทดไปด้านหน้าใช่ไหมครับ อ่ะ เวลาบวกให้บวกจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้า เออ ให้บวกจากอะไร ให้บวกจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ ไม่ใช่บวกจากหน้า ไม่ใช่บวกจากหน้ามาหลังเนาะ เออ ให้บวกจากหลังไปหน้านะครับเรามาบวกกันเร็วนะครับ วันสัปดาห์ของวันนี้ไม่ยากเลยนะครับ อ่าศูนย์บวกห้าเป็นห้า สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด สามบวกห้าเป็นแปด แล้วก็เป็นเก้าโอเค จบแล้วอะแค่นี้เลยนะครับ แสดงว่าข้อนี้เก้า หมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ บวกกับห้าพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ได้ค่าของมันก็คือเท่าไหร่เนี่ย เท่ากับ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบห้า นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า มาดูข้อต่อไป อ่า สนุกเนาะ การบวกเด็กชอบใช่ไหม ชอบบวกไหม เออ อ่าสองบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ ใส่สี่และทดหนึ่งอ่าสองบวกสองเป็นสี่ทดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นห้า แปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับแปดบวกห้า แปดอยู่ในใจนับเพิ่มอีกห้าเป็นเท่าไหร่ลูกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเออ นับนิ้วไปห้าครั้งสิบสามใส่เลขหลักหน่วยไปเลยสิบสามใส่สามและทดหนึ่งอ่าห้าไม่มีตัวบวกแล้ว แต่ทดข้างบนอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับเป็นหกเรียบร้อยเสร็จแล้วอ่าข้อต่อไป โอ้โหรวดเร็วทันใจมาก ข้อที่สามนะครับอ่าศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด สองบวกสี่เป็นหก สามบวกศูนย์เป็นสาม ห้าบวกแปดเมื่อกี้บวกแล้วใช่ไหมจำได้ไหมข้อเมื่อกี้เพิ่งบวกไปเองห้าบวกแปดหรือแปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบสามใส่สามและทดหนึ่งนะครับเก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าบวกสองเป็นสิบเอ็ดทดอีกหนึ่งเป็นสิบสองถูกป่ะครับใส่สองและทดหนึ่ง หกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดเรียบร้อยเสร็จแล้วโอเคอ่าข้อต่อไป อ่าต่อไปเป็นการ อ่าที่เหลืออันนี้หนูทำเองนะครับ ต่อไปเป็นการบวก แบบเมื่ออ่าแบบถอดตารางออกไปบ้างเออถอดตารางไปแล้ว นะครับวิธีการบวกเหมือนเดิมตัวอย่างอ่ะดูตัวอย่างก็ได้ลูกศูนย์บวกสี่เป็น สี่อ่าหกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์และทดหนึ่งเห็นเปล่าสี่บวกห้าเป็นเก้าทดหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์และทดหนึ่งอ่าเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดทดหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งบวกสองเป็นสามและสองไม่มีก็ดึงลงมาเลยก็ตอบว่า สองแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ นั่นเองอ่าเรามาบวกกันบ้างด้านนี้หนึ่งบวกห้าเป็นหก ถูกไหมครับตั้งมองสายตาให้ตรงเนาะหนึ่งบวกแปดเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์และทดอะไรครับทดหนึ่งใส่ลูกน้ำให้ตรงกันเลยก็ได้อ่ะเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดทดอีกหนึ่งเป็นแปด สี่บวกศูนย์นะครับสี่บวกศูนย์เป็นสี่ ศูนย์บวกหกเป็นหกอันนี้ไม่มีตัวเพื่อนบวกก็ดึงมาเป็นหนึ่งอ่าแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบว่า หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าสิบหก นั่นเองเรียบร้อยนะครับ โอเค ของวันนี้ไม่น่ามีปัญหาเนาะคือการบวกจำนวนเต็มอะเนาะโอเคถ้ามีปัญหาใดๆก็สามารถทักครูมาได้นะครับวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย